ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อนะครับในประเด็นสงสัยเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติตามกฎกระทรวงกำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุตามหนังสือวแปดสิบเก้าลงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันต่อนะครับประเด็นสงสัยในคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ หนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐด่วนที่สุดที่กควงเล็บกวจ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจุดสอง ทับวแปดสิบเก้าเนี่ย ใช้กับการจัดซื้อจัดจ้างทุกวิธีและทุกวงเงินหรือไม่ นะครับใช้กับทุกวิธีเลยหรือเปล่านะครับและก็ทุกวงเงินหรือไม่นะครับและรวมถึงการจัดจ้างทุกประเภทหรือไม่ คำชี้แจงนะครับตามหนังสือดังกล่าวเนี่ย นะครับหนังสือฉบับนี้นะครับใช้บังคับในการจัดซื้อจัดจ้าง งาน ใช้บังคับในการจัดซื้อการจัดจ้างก่อสร้างและการจัดจ้างที่ไม่ใช่งานก่อสร้างหรือใช้บังคับกับการจัดซื้อจัดจ้างตามหมวดหกของพระราชบัญญัติเท่านั้น และใช้กับการจัดซื้อจัดจ้างทุกวงเงินนะครับไม่ใช้กับการจ้างที่ปรึกษาและการจ้างออกแบบและควบคุมงานก่อสร้าง นะครับเพราะฉะนั้นตามหนังสือดังกล่าวนะครับจะใช้บังคับในการจัดซื้อนะครับการจัดจ้างก่อสร้างและการจัดจ้างที่ไม่ใช่งานก่อสร้าง นะครับหรือใช้บังคับการจัดซื้อจ้างตามหมวดหกของพระราชบัญญัติเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับไม่รวมถึงการจัดจ้างที่ปรึกษาจ้างออกแบบและควบคุมงานก่อสร้างนะครับ